อ่าสวัสดีครับนะครับพบกับผมนะครับซุปเปอร์ Dew นะหรือเรียกสั้นๆว่าซุปเปอร์ไฟโปรเฟสนะฮะ เอ่อวันนี้ผมก็จะมารีวิวคอมนะครับ ของผมเองที่เรียกว่าใช้แบบ เรียกว่าใช้แบบ ใช้เป็น ชีวิตจิตใจเลยนะฮะจะเรียกว่าประจำก็เป็นชีวิตจิตใจเลยนะฮะ จอเริ่มจากจอกันเลยนะจอก็เป็น แอด ASUS นะฮะ ASUS เลย สิบแปดจุดห้า นิ้วนะครับ จะพูดเซนติเมตรนะไม่เอาไม่ดีเลยนะฮะ ต่อไปนะลำโพงนะครับ อาซากินะฮะ นี่นี่สุดยอดเลยนะฮะ ซื้อมาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทลดจากสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทหาซื้อได้ตามเซเว่นทั่วไป โอ้หรือร้านห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป อันนี้ก็ ความดังนะ ไม่ต้องพูดถึงกันเลยนะฮะ ถ้าไม่ได้เปิดให้ ญาตินะญาติฝ่ายพ่อฟังนะฮะก็ถือว่าดังมากเลยทีเดียวนะครับ กับอาซากิเซเว่นชุดนี้นะครับ ประกันหนึ่งปี นี่นะฮะ ต่อไปคีย์บอร์ดเลยนะครับ คีย์บอร์ดจาก Logitech นะครับ K หนึ่งร้อยห้าสิบบวกห้าสิบนะครับสองร้อยนะฮะ เรียกว่า มันมากับมันมากับของชิ้นนี้ ก็มีตัวนี้กับเมาส์หนึ่งตัวแถมมานะครับ ต่อไปนะครับเพื่อการเสียเวลานะ พบเจอกับนี่ครับ คีย์บอร์ด gaming นะฮะ ยอดฮิตหน้าปากซอยขายกันเยอะนะฮะ ตัวโอเคอร์นะครับ เอส สิบหก นั่นเองนะครับเปลี่ยนได้สองสีนะครับสีแดงกับสีน้ำเงินนะผมมีสีที่สามครับสีม่วง นะครับสีม่วงมองให้ทันนะครับมันจะมีสีม่วงอยู่ฮะ อ่ามันหน้านะครับต้องมองเร็วๆนะครับไม่นั้นจะไม่เห็นสีพิเศษอันนี้นะครับคีย์บอร์ดหายากแล้วสีม่วงเนี่ย นะครับน่าเบาไฟได้ด้วยนี่เบาไฟปั๊บประหยัดไฟให้แม่มาประหยัดไฟเออแม่ไปปุ๊บเปิดไฟต่อนะครับ นิสัยวัยรุ่นไทยนะฮะ เมาส์นะครับ อันนี้ไม่รู้รุ่นอะไรเหมือนกันซื้อมาเป็นแผงๆนะครับนี่ M เอ็ม ดี Tech นะครับ รู้อ่านชื่อยี่ห้อถูกไหมนะครับ เอ็ม ดี เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ สาม ดี Optical Mouse ประกันแอดไว้ครับ หนึ่งปี ประมาณนั้นมันจะประกันไปทำไมมันคงจะไม่พังนะถ้าผมไม่โยนทิ้งนะฮะ ต่อไปนะครับ จอยสติ๊กทูนะครับจอยสติ๊กนั่นแหละจอยสติ๊กทูบ้านนี้อะไรมันมีสองอันครับผมเรียก stick two นะครับอีกอันนึง เพื่อนเอาไปแล้วนะครับเหลืออันเดียวแล้วก็พังด้วยนะครับอนาล็อกเปิดไม่ติดไปแล้วนะครับแผงนึงก็มีสองอันนะสองร้อยกว่าบาทไม่มั้งครับไม่ได้ติดตามเลยราคาของมัน เรียกว่าเอามาตั้งไว้เฉยนะฮะ อ่ะถึงเวลาแล้วที่เราจะ ลงไป กับคอมพิวเตอร์นะครับ เครื่องเล็กๆไม่ใหญ่ไม่โตเครื่องนี้นะฮะ หันไปปุ๊บเจอกล่องเราเตอร์ทีบอร์ดแบนนะพี่ห่อโอ้ย นี่ นั่งเลย ก็จะเห็นป้ายต่างๆนะฮะของแต่ละอย่างกันไปนะครับนี่ แนะนำตัวเลยนะครับผมบีบอยฟอซื้อนะครับแปะอะไรมั่วซั่วหมดนะฮะยี่ห้อลงทุนลงช้านะครับสตงสแตมเซเว่นก็มีนะฮะสแตมรักเมืองไทยนะครับเก็บให้ครบนะสามร้อยในกระเป๋านะสวยมากครับ <laughs> เริ่มจากแรกเลยเด็พัดลมนะครับ อันนี้หาซื้อได้ทั่วไปนะครับอันละหกสิบบาท ผมโดนโกงราคามาเปล่าไม่รู้แต่เขาขายผมหกสิบบาทอ่ะ ผมใส่มาสองตัวนี่ อันนี้มันเอาไว้ไม่รู้ว่าทำไมมันเหลือๆซื้อมาเหลือก็แปะไว้อย่างนี้ อันนี้ดูอากาศออกข้างหลังนะครับ นี่ภายในเครื่องนะครับเดี๋ยวเอาพัดลมออกก่อน ไปจะดูดมันนะ นี่เคส เอาเริ่มจากเคสดีกว่าเคส จี วี อี เอ็กซ์ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเคส นี้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ทุกคนก็ต้องสงสัยนะครับว่าพัดลมเนี่ยทำไมมันออกมาข้างนอกอย่างนี้นะครับตอนแรกมันอยู่ติดกับเคสเลยนะครับ มาข้างนอกงี้เพราะว่าถ้าหากความร้อนของเครื่องสูงเกินไปนะผมจะได้เรียกซุปเปอร์ฮิตาชิมาช่วยได้ทันนะ เพราะถ้าช่วยไม่ทันมันจะร้อนจนมันระเบิดได้นะครับ อ่าพูดถึงสเปคกันเลยดีกว่าสเปคนะครับนี้เป็น ซี พี ยู นะครับ เอ เอ็ม ดี เอ เอ็ม ดี Atom ทู นะครับ เอ็กซ์ สี่ หกสี่ห้า นะครับ ใช้งานที่ความเร็ว สามจุดเจ็ด นะครับ สามจุดเจ็ดสอง เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้เคย โอ ซี ไป สามจุดเก้า นะครับ แต่ ไอ fan cooler ขายแดกไปแล้วนะครับก็เลยเหลือความเร็วแค่นี้นะครับ นะแรมนะครับสี่จิก สี่จิก ดี อาร์ ทรี นะครับ bus หนึ่งพันสามร้อยสาม นะครับ แต่ โอ ซี ไป หนึ่งพันหกร้อย นะครับเมกะเฮิรตซ์ นี่เป็น เอ เอ็ม ดี เอช ดี เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ โอ ซี ASUS นะครับ แปดร้อยยี่สิบเมกะเฮิรตซ์นะครับ original ของมัน เมนบอร์ด ASUS นะครับ รุ่น เอ็ม สี่ เอ แปด แปด ที ขีด M ยู เอส บี สาม นะครับ กล่องเขียว ใส่แรมได้ สิบหกจิกนะครับ ใส่ พี ซี ไอ เอ็กซ์ สิบหก ได้อันเดียวนะครับ สองจุดศูนย์ ถือว่ามันอายุก็ประมาณสองปีแล้วเครื่องนี้ ก็ไม่ได้อัพอะไรมาเลยเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ความสวยงามก็พิจารณากันเป็นเอาเองนะครับ ที ดี ไรก็ ASUS นะครับ ก็เรียกว่าผมเป็นคอ ASUS นะฮะ <laughs> อ่า ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราอยากลอง test อะไรให้ดูสักนิดหนึ่ง <laughs> อ่ะ ซี พี ยู ซี ก่อนเลยแล้วกัน โชว์ไอคอน โชว์ไอคอน เดี๋ยวความเร็วครับ เห็นกันแล้วนะครับ แรม กราฟิกนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ